สวัสดีครับพบกับผมวันนี้ทนายบอลนะครับวันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องการกดไลค์กดแชร์ข้อความหมิ่นประมาทจะถือว่าเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยหรือไม่นะครับเดี๋ยววันนี้ เรามาติดตามกันในคลิปนี้ครับ ปัจจุบันนะครับเทคโนโลยีทันสมัย การด่าหรือการโพสต์ด่ากันเนี่ยก็พัฒนาตามเทคโนโลยีนะครับโดยปัจจุบันนี้มีการโพสต์ด่ากันลงในสื่อโซเชียลมีเดียนะครับ หรือเขาเรียกว่าอะไร เครือข่ายทางสังคมนะครับ การด่าหรือ การใส่ความผู้อื่นบุคคลที่3ต่อบุคคลที่3เนี่ยถือว่าเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทอยู่แล้วนะครับแต่ปัจจุบันมีการพัฒนานะครับพัฒนาสายพันธุ์จากการด่าปกติธรรมดาการใส่ความปกติธรรมดามาโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียเช่น Facebook IG หรือว่า TikTok หรือว่าแอปพลิเคชันเครือข่ายสังคมต่างๆนะครับทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายนะครับ การเช่นการโพสต์รูป แล้วก็ด่าการโพสต์วิดีโอแล้วก็ด่านะครับ ส่วน การกดไลค์กดแชร์หรือการคอมเมนต์ ใต้ข้อความที่หมิ่นประมาทนะครับถือว่าหมิ่นประมาทด้วยไหมอันนี้บอกเลยนะครับหมายความรวมถึงการหมิ่นประมาทด้วยเหมือนกับกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยนะครับการกดไลค์กดแชร์ข้อความที่หมิ่นประมาทบุคคลอื่นหากข้อความนั้นเป็นการใส่ความทำให้ผู้อื่นเสียชื่อเสียงถูกเกลียดชังหรือถูกรังเกียจนะครับหรือได้รับความเสียหายอันนี้ก็ถือว่าผิดฐานหมิ่นประมาทการกดไลค์กดแชร์หรือการคอมเมนต์ข้อความที่หมิ่นประมาทแบบนั้นก็ถือว่าผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยเหมือนกันนะครับและก็อาจผิดกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับการนำเข้าข้อมูลที่เป็นเท็จหรือข้อมูลที่อาจสุ่มเสี่ยงหรือผิดกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการหมิ่นประมาทนะครับนอกจากการโพสต์ ด่าโดยเฉพาะเจาะจงแล้วยังหมายรวมถึงการแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ใต้รูปภาพที่หมิ่นประมาทการกดไลค์หรือกดแชร์ข้อความที่หมิ่นประมาทด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเล่นโซเชียลนะครับหรือเล่นสื่อโซเชียล Facebook IG Line พวกนี้ก็ ระวังกันด้วยนะครับอย่ามือลั่นนะครับอย่าเผลอมือลั่นนะครับก็หากเล่นแล้ว ดูว่าข้อความอันนี้มันสุ่มเสี่ยงก็อย่าไปคอมเมนต์อย่าไปกดไลค์กดแชร์ให้ดูเฉยๆแล้วก็เลื่อนผ่านไปนะครับส่วนอัตราโทษนะครับตามมาตรา326ประมวลกฎหมายอาญานะครับก็ ฐานความผิดหมิ่นประมาทก็จำคุก ไม่เกิน1ปีและปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับเพราะฉะนั้นกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ ถ้าคอมเมนต์ซี้ซั้วคอมเมนต์มั่วๆกดไลค์มั่วๆก็อาจจะติดคุกได้นะครับอาจจะโดนฟ้องและ อาจจะ รับคำขอโทษเป็น เงินก็ได้ครับเหมือนกับที่เคยเป็นข่าวมาในช่วงนี้ที่ดาราเขาฟ้องกันมานะครับเพราะฉะนั้นผมฝากไว้นะครับทนายบอลเตือนแล้วนะครับว่ากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ดูให้ดีๆก่อนนะครับดูให้ชัวร์ก่อนจะแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับให้ความรู้เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยเกี่ยวกับการเล่นโซเชียลเพราะว่าเดี๋ยวนี้การเล่นในสื่อโซเชียลเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่อง สำคัญอันดับต้นๆในชีวิตประจำวันที่ตื่นขึ้นมาต้องเขี่ยโทรศัพท์นะครับสำหรับคลิปนี้ ดูแล้วท่านดูแล้วว่าคิดว่ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องของกระผมด้วยและอย่าลืมกดติดตามเพจทนายบอลให้กับผมด้วยสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ